พาตัวเราออกจากความวุ่นวายไปค้นหาความสุขใกล้ๆกรุงเทพที่กาญจนบุรี ความสุขที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม สายหมอกในยามเช้าที่โอบล้อมไปทั่วทั้งทิวเขา ที่มีให้เราเห็นตลอดทั้งปี สูดอากาศในยามเช้าให้เต็มปอด ชมพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าท่ามกลางสายหมอกบนสันเขื่อน ที่นี่ไม่ใช่แค่ชมสายหมอก ขุนเขาและสายน้ำเท่านั้น แต่ยังมีนาฬิกาแดดขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางสวนเวลาล้ำลึก ที่พร้อมให้มาดูเวลาที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร หากอยากชมความงดงามของธรรมชาติภายในอ่างเก็บน้ำ ที่นี่มีบริการล่องเรือให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น การรับประทานอาหารดีๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงาม ย่อมเป็นมื้อพิเศษที่ใครๆก็ประทับใจ คอไอศครีมต้องไม่พลาด เพราะว่าไอศครีมที่นี่ผลิตจากผลไม้ท้องถิ่นตามฤดูกาลที่ผลิตครั้งละไม่มาก และเครื่องดื่มสุดพิเศษ กล้วยขันหมากนมสดที่หาทานได้ที่นี่ที่เดียว สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความสวยงามของธรรมชาติ ที่รอการมาสัมผัสของนักท่องเที่ยว การได้รับมิตรภาพระหว่างการเดินทาง ย่อมทำให้การท่องเที่ยวในทุกๆที่อบอุ่นขึ้นเสมอ ออกเดินทางแล้วจะทำให้ความสุขของเราเพิ่มขึ้นอย่างไม่รู้ตัว เที่ยวทั่วไทยไปกับกฟผ.